ว้ายทุกคนดูสิ นี่ค่ะบรรยากาศร้านโอ้ยของดีค่ะของดีโคราชค่ะทุกคนนี่ปากช่องนะจ๊ะนี่ค่ะ เลิศมากทุกคนดูสิ ก็มีหอมอย่างเงี้ยค่ะต้องมีหอมแบบนี้ หอมเก๊กฮวยมาแล้วฮะทุกคน เดี๋ยวคนจะยิ่งเยอะทุกคนมัวแต่เมา มาทุกคนดูสิ อันนี้เป็นหมูแดงอันนี้หมูแดงหมูกรอบทุกคน น่าทานมากเลยดูไข่สิทุกคน นะฮะ อันนี้เป็นหมูกรอบนะจ๊ะทุกคน คนเริ่มมาแล้วฮะทุกคนจ๋ายังเช้าอยู่เลยอ่ะ ให้ทุกคนดูสิ ทุกคนน่าทานมากเลยอ่ะ ต้องกินร้อนๆนะตอนเช้าๆเนี่ยข้าวหมูแดงต้องกินร้อนๆทุกคน อุ่นๆชื่นใจอร่อยมากเลยทุกคน เนี่ย สุดยอด นี่ฮะใส่พริก ใส่น้ำพริกไปนะฮะทุกคนดูสิ น่าทานละสิ เป็นโอ้ตายไส้อ่อนทุกคนดูสิน่าทาน เดี๋ยวนะ แซ่บ ศรีสุพรรณก็มี2สาขาอย่างที่บอกนะฮะ ตรงสถานีรถไฟปากช่องนั้นสาขา1ปี19เลยนะทุกคนเป็นตึกแบบคล้ายๆกับ คลาสสิกอะนะฮะ เดินลงจากสถานีรถไฟปากช่องเจอเลยทุกคนประมาณนั้นนะเดินแล้วก็ถ้าเดินข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ก็จะเป็นสาขา2ค่ะข้าวหมูแดงศรีสุพรรณนะฮะมีทั้งข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็นี่ค่ะต้มเครื่องในต้มเลือดหมูทุกคน ดีต่อกระเพาะตอนเช้าๆนะฮะนี่จูจิงฉ่ายใช่ไหมก็เรียกจูจิงฉ่ายใช่ไหมฮะเรียกถูกไหมฮะ นี่ฮะเหมือนผักขึ้นช่ายแต่มันไม่มีกลิ่นนะฮะไม่มีกลิ่นฉุนเหมือนกับไม่มีกลิ่นหอมเอกลักษณ์เหมือนขึ้นช่าย <coughs> อร่อย ร้อนๆฮะ ทุกคนปากช่องเนี่ยเขามีคำขวัญนะ แต่ได้ชื่อว่าน้อยหน่าดีหนูนะเมืองปากช่องเนี่ยผลไม้ที่ขึ้นชื่อของที่นี่ ได้ข่าวว่าเป็นน้อยหน่าใช่ไหม อร่อยมาก อร่อยทุกคน หอมอ่ะ สดทุกคน ป้อน กินเก๊กฮวยก่อน ชื่นใจทุกคน คุณภาพต้องบอกต่อให้ชาวโลกรู้นะฮะว่ามาปากช่องนะฮะ ต้องมาข้าวหมูแดงศรีสุพรรณฮะ บางคนเรียกผิดเรียกถูกใช่ไหม ว่าร้านข้าวหมูแดงสุพรรณบุรีแล้วแต่กันแล้วกันนะฮะคล้ายๆกันแต่เป็นร้านเดียวกันนะฮะ ข้าวหมูแดงศรีสุพรรณ สาขา2อร่อยทุกคนสุดยอด ทุกคนนุ่มมากไม่เหนียวเลยอ่ะทุกคน คุณภาพมาก อร่อย สุดยอด ทุกคนเรามาข้าวหมูแดงไหม เอาละนะจ๊ะไม่รอเลยนะจ๊ะวีนี่ ราด พริกน้ำส้มน้ำซีอิ๊วไปเลยทุกคนจ๋านี่ฮะ น่าทานมากเลยทุกคน ต้องอันนี้ฮะ มันต้องกินนะฮะไม่มีไม่ได้ ร้านข้าวหมูแดงเนี่ย ต้องอย่างนี้ฮะ ต้องมีเป็นถังๆแบบนี้นะฮะ ถ้าบางร้านไม่มีนี่อย่าไปเข้านะฮะเสียความรู้สึกอ่ะจะไม่อร่อยนะฮะ ต้องมีหอมกินเข้าไปเพื่อ สร้างภูมิต้านทานด้วยนะหอมเนี่ยชอบกินมากเนี่ยเราเคยไปกินข้าวหมูแดงนะ กินแต่ใบเขียวๆฮะเพราะถึงตอนขาวแล้วมันจะรู้สึกเหมือนกับไม่อร่อยเท่ากับเขียว อร่อยมาก อร่อยทุกคน นุ่ม ไม่กระด้างอ่ะหมูแดงไม่กระด้างนุ่มฮะ มันพอดีอร่อยแล้วก็น้ำซอสอร่อยมากบวกกับซีอิ๊วดำพริกสดเข้าไปโอ้โหสุดยอด อร่อยทุกคน สมกับที่เป็นตำนานข้าวหมูแดงศรีสุพรรณ ทำไม ใช้ชื่อศรีสุพรรณเขาเป็นคนสุพรรณหรือเปล่า เรามาลุ้นกันทุกคน อร่อยมาก พริกเนี่ยไม่เผ็ด เคี้ยวกัดไปแล้วไม่เผ็ดฮะใช้พริกอะไรจ๊ะ อร่อยมาก อย่าลืมกินหอมอ่ะทุกคน ดูสิ สุดยอดเลยค่ะ อร่อย อร่อยมาก สุดยอดจริงๆทุกคน อันนี้เลิศนะฮะเลิศ อันนี้สูตรพิเศษแน่นอน แล้วน้ำเกรวี่ที่ราดหมูแดงนี่ก็สูตรพิเศษแน่นอนรุ่นคุณพ่อคุณแม่มาแน่นอนอร่อยมากค่ะ เลิศเลอทุกคน